เรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในภาคกลางของประเทศไทยครับ ไปกันที่จังหวัดยะลากันบ้างดีกว่า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าห้างโคลิเซียมซินิเพล็กซ์ยะลาครับได้มีการตั้งจุดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามโครงการธารน้ำใจชาวใต้ซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยขึ้นครับ เอ่อ ซึ่งสื่อมวลชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ได้ร่วมกับกลุ่มรักสันติและเครือข่ายนักศึกษา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จัดขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ โดยมีนายกฤษดาบุญราชนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีค่ะ และพร้อมด้วยนางคณิษฐาบุญราชค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ได้เดินทางมาร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อีกทั้งกลุ่มพี่น้องสื่อมวลชนใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ ตลอดจนกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ร่วมเดินเท้ารับบริจาคในเขตชุมชนเมืองยะลาอีกด้วยค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณหน้าห้างโคลิเซียมซินิเพล็กซ์ยะลา ได้มีการจัดตั้งจุดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตามโครงการธารน้ำใจชาวใต้ซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งสื่อมวลชน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับกลุ่มรักสันติ และเครือข่ายนักศึกษา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดขึ้น โดยมีนายกฤษดาบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางคณิษฐาบุญราช นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ได้เดินทางมาร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้เพื่อให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของ และเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อน และแสดงความมีน้ำใจของชาวใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และแสดงความสามัคคีของคนในชาติ ปลุกจิตสำนึกการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคกลางโดยเฉพาะนอกจากการจัดตั้งจุดรับบริจาคที่หน้าห้างโคลิเซียมซินิเพล็กซ์ยะลาแล้ว ยังมีการจำหน่ายเสื้อช่วยเหลือน้ำท่วม และจะมีกลุ่มพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่ ตลอดจนกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมเดินเท้ารับบริจาคในเขตชุมชนเมืองยะลาด้วย ด้านนายตูแวดานียา มือรีงิง ผู้อำนวยการสำนักข่าวอามานเปิดเผยว่า จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นขณะนี้ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก บางครอบครัว สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน จนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แม้ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน หลายส่วนได้เข้าไปช่วยเหลือแล้ว แต่ความเดือดร้อนก็ยังไม่หมดไป ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกัน จึงเห็นควรที่ทุกคนจะได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันทางกลุ่มรักสันติและเครือข่ายนักศึกษา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสื่อมวลชน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้ร่วมกันจัดโครงการรินน้ำใจชาวยะลา ปัตตานี นราธิวาส ซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัย ภาคกลาง เหนือ และอีสานค่ะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถร่วมบริจาคในวันดังกล่าว สามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีธารน้ำใจชายแดนใต้ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ห้าสี่ เลขที่บัญชี เจ็ดศูนย์สี่ สองห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ขีดหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสงขลานครินทร์ปัตตานี ประเภทออมทรัพย์ ค่ะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ